สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.2 นะครับ วันนี้ก็ มาพบกับครูเช่นเคยนะครับ ในรายวิชา ประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่ง วันนี้ก็จะมาถึงหน่วยที่ 4 นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเรื่อง ของ พัฒนาการของอาณาจักร ธนบุรีนะครับ ซึ่ง ในเรื่องนี้เนี่ยก็มีสาระการเรียนรู้ นะครับ 4 เรื่องด้วยกันนะครับ ก็คือ เรื่องแรกก็เป็นเรื่องของการสถาปนา เป็นเรื่องของการสถาปนาพระราชอำนาจของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับ เรื่องที่ 2 ก็เป็นเรื่องของการ เสริมสร้างเสถียรภาพ ของอาณาจักรกรุงธนบุรีนะครับ เรื่องที่ 3 ก็เป็นเรื่องของการทำนุบำรุง ศิลปะวัฒนธรรมและก็ภูมิปัญญา ในสมัยกรุงธนบุรีนะครับ และเรื่องที่ 4 ก็เป็นเรื่องของบุคคลสำคัญ ในสมัยกรุงธนบุรีนะครับ ครับสำหรับอาณาจักรกรุงธนบุรีของเรานะครับ ก็ มีอายุเพียงแค่15 ปีนะครับ ก็คืออยู่ในระหว่างปลาย พุทธศักราช 2310 นะครับ ต้นๆจนถึงพ.ศ. 2325 นะครับ ซึ่ง ในระหว่าง 15 ปีเนี่ย ก็มีพระมหากษัตริย์ปกครองแค่เพียงพระองค์เดียวก็คือ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือที่เรียกกันทั่วๆไปว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ในช่วงเวลาของสมัยนี้เนี่ยนะครับเป็นจุด สืบเนื่องของ มาจากราชอาณาจักร กรุงศรีอยุธยานะครับที่ ต้อง ตกไป ที่ต้อง ไปสู่ กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ซึ่งจนสามารถฟื้นฟูความแข็งแรงและก็ฟื้นฟู ความรุ่งเรืองของอาณาจักร และอารยธรรมของไทยสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ครับนักเรียนครับ สำหรับการสถาปนา พระราชอำนาจของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับ ในสมัยนั้นเนี่ยสมเด็จพระยาตากนะครับ หรือมีชื่อ สั้นๆว่าสินนะครับ ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้เป็นพระยาวชิระ ประการนะครับ หรือเจ้าเมืองกำแพงเพชรนะครับ ที่มีความสามารถในการเป็นผู้นำนะครับ มีฝีมือทางด้านการรบ และมีจิตใจที่มุ่งมั่น ต่อบ้านต่อเมืองนะครับและมีความทุ่มเทต่อให้กับประชาชนนะครับ จึงทำให้พระองค์เนี่ยได้รับการยอมรับเป็นพระมหากษัตริย์ นำพาราษฎรและบ้านเมือง กลับสู่ความสงบร่มเย็นและความเจริญ รุ่งเรืองสืบไปนะครับ แนวทางการสถาปนาพระราชอำนาจของ พระองค์เนี่ยจำแนกออกเป็นประเด็นต่างๆได้ดังนี้นะครับ ประเด็นแรกนะครับก็คือการกอบกู้เอกราชนะครับ ประเด็นที่2ก็คือการสถาปนาราชธานีนะครับส่วน ประเด็นที่3นั้นก็ จะเป็นเรื่องของ การปราบดาภิเษกนะครับ ส่วนเรื่องที่4ก็ เป็นเรื่องของการรวบรวมอาณาจักรนะครับ ครับมาดูเรื่องแรกกันก่อนเลยครับมาดูเรื่องแรกกันก่อนเลยครับ เรื่องแรกก็คือการกอบกู้เอกราชของพระองค์ในสมัยนั้นนะครับซึ่งจาก พงศาวดาร ของกรุงธนบุรีฉบับ พันจันทนุมาตรนะครับ ก็ได้กล่าวถึงแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับในการแยก ไปหาฐานที่ ตั้งมั่นฐานที่ตั้งชุมชน ไว้ว่านะครับ อันหนึ่ง <coughs> ณวันเสาร์ขึ้น4ค่ำเดือนยี่ ปีจออัฐศกพ.ศ. 2309 เมื่อขณะกรุงเทพมหานครยังมิได้ เสียนั้น พระเจ้าอยู่หัว ตรัส ทราบพระญาณว่ากรุงศรีอยุธยาจะเป็นอันตราย แต่เหตุอธิบดีเมืองและราษฎรมิเป็นธรรม จึงชุมนุมพรรคพวกพลทหารไทยอีกประมาณ1,000 เศษ ฝ่ากองทัพพม่า ซึ่งตั้งปณิธานปรารถนาว่า จะแก้กรุงเทพมหานครทั้งพระพุทธศาสนานะครับ อันนี้นะครับก็เป็น บันทึกในพงศาวดารฉบับ พันธจันทุมาศนะครับ ด้วยจุดประสงค์ดังกล่าวนะครับจึง ด้วยจุดประสงค์ดังกล่าวเนี่ยพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือว่าพระเจ้าตากสินเนี่ยจึงได้ยก ทัพยกกำลังพลไปตั้งมั่นที่เมืองจันทบุรีนะครับเนื่องจากว่าเมืองจันทบุรีเนี่ย มีความอุดมสมบูรณ์นะครับไม่บอบช้ำจากสงครามนะครับ ทั้งยังเป็นเมืองท่าค้าขายกับต่างแดนได้อีกด้วยนะครับประกอบกับมีชุมนุมชุมชนนะครับอยู่ใหญ่ๆอยู่หลายชุมนุมนะครับ ซึ่งก็อาจเป็นประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจให้แก่พระองค์ได้นะครับ พระองค์ก็เลยเลือก ใน สถานที่ตั้งที่มั่นในเมืองจันทบุรีนะครับ เมื่อพระเจ้าตากสิน สามารถยึด เมืองจันทบุรีได้นะครับ ก็ได้มีการรวบรวมไพร่พล นะครับ ตลอดจนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ รวมทั้งยานพาหนะช้างม้า ตลอดจนถึงเรือนะครับแล้วก็เสบียงตลอดจนทรัพย์สินต่างๆ จนสามารถกลับไปกอบกู้เอกราช จาก พม่า นะครับ กอบกู้เอกราช ของกรุงศรีอยุธยาจากพม่าได้ นะครับ ในตอนนั้นก็กอบกู้ได้ในเดือนอ้ายนะครับ ในพุทธศักราช 2510โทษครับ ในปีพุทธศักราช 2310 นะครับ ซึ่ง เดือนอ้ายก็น่าจะเป็นเดือน 12 ซึ่งก็จะประมาณเดือนธันวาเนี่ยนะครับ ก็ประมาณช่วงนี้นะครับ พระปรีชาสามารถนะครับ ด้านการทำศึกสงครามของสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยก็ มีความสามารถมากนะครับ เป็นที่ยอมรับแล้วก็รับรู้ทั่วไปของ คนในสมัยนั้นนะครับ ดังนั้นเมื่อพระองค์สามารถยึด เมืองธนบุรี ซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านของพม่าได้ในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยนะครับ แล้วก็บุกเข้าไปล้อมค่ายโพสามต้นเอาไว้นะครับ ซึ่งมีพญาสุกีนะครับ สุกีพญานายกองของค่ายพม่านะครับ จึงยอมแพ้นะครับ ก็ เราก็จะเห็นได้ว่าการกอบกู้เอกราชของสมเด็จพระเจ้าตากสินนั้นนะครับ มีข้อแตกต่างจากการกอบกู้เอกราชของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับทั้งทางด้านอำนาจ ทั้งด้านกำลังพลนะครับ การยอมรับนับถือของคนในสังคมนะครับตลอดจนทรัพย์สินที่เป็นทุนในการจัดซื้อจัดหาอาวุธ แล้วก็เสบียงนะครับ เพื่อเลี้ยงดูผู้คนรวมถึงสถานการณ์ บ้านเมืองในช่วงเวลา ทั้งสองสมัยเนี่ยก็อยู่ในช่วง ศึกสงครามกันทั้งนั้นนะครับ ส่วนนะครับ ที่มีความเหมือนกับพระมหากษัตริย์องค์อื่นพระองค์อื่นก็คือ มีความกล้าหาญและก็มีความมุ่งมั่นในการกอบกู้ชาตินะครับ ของผู้นำทั้งสองพระองค์ก็คือทั้งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและก็สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ต่อไปครับนักเรียนครับมาดูการสถาปนา ราชธานีก็คือการสถา เมืองกรุงธนบุรีเป็นเมืองนั่นเองนะครับ นักเรียนครับเมื่อ พระเจ้าตากสินสามารถยึดกรุงศรีอยุธยาจาก พม่าคืนมาได้แล้วเนี่ย ก็ เห็นสภาพบ้านเมืองที่เสียหายมากนะครับเกินกว่า ที่จะซ่อมแซมนะครับคง ไม่สามารถซ่อมแซมเมืองเก่าได้นะครับแล้วก็พอซ่อมแซมเสร็จก็ไม่สามารถต้านทานข้าศึกเวลาข้าศึกของพม่ามาโจมตีได้อีกนะครับ จึงจำเป็นต้องเลือกทำเลใหม่นะครับที่เหมาะสมในการตั้งราชธานีนั่นก็คือ สถานที่ป้อมปราการที่ธนบุรีนะครับเมืองธนบุรีศรีมหาสมุทรนะครับเป็นเมืองหน้าด่านทางน้ำนะครับสำหรับ เรือ ชาวต่างชาติที่จะขึ้นไปกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมีชุมชนกระจายตัวอยู่ตามแนวแม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่าในบริเวณ ฝั่งตะวันตก นะครับ ในฝั่งตะวันตกของคลองขุดบางกอกเรียกกันทั่วไปว่าเมืองบางกอกนั่นเองนะครับในสมัยอยุธยาตอนปลายเนี่ยเมืองบางกอกได้เจริญเติบโตเป็นเมืองหน้าด่านนะครับเป็นเมืองด่านขนอนใหญ่ นับเป็นจุดยุทธศาสตร์ สำคัญทางใต้ของกรุงศรีอยุธยานะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยจึงมีการสร้างป้อมปราการแบบ ตะวันตกขึ้นมานะครับคุมด้านขนอนแห่งนี้นะครับป้อมแห่งนี้เนี่ยจึงได้รับการซ่อมแซมดัดแปลง นะครับเมื่อชาวฝรั่งเศสเข้ามาดูแลในสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะครับ ความเหมาะสมของเมืองกรุงธนบุรีนะครับ ที่เป็นชุมนุม ดั้งเดิมขนาดใหญ่นะครับ มีป้อมปราการ พอที่จะปกป้องป้องกันตนเองจากข้าศึกได้นะครับทั้งยังเป็นชุมทาง ทางการคมนาคมทางน้ำ และ อีกทั้งอยู่ใกล้ปากอ่าวนะครับสามารถติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติได้สะดวกนะครับ หรือถ้ามีปัญหาก็อาจจะถอนตัวกลับไปเมืองจันทบุรีได้รวดเร็วนะครับ พระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยจึงได้ ใช้เมืองนี้นะครับ เป็นเมืองราชธานีนะครับ แต่อาจมีแนวคิด ที่จะสร้างศูนย์อำนาจแห่งใหม่นะครับเมื่อ สถานการณ์เหมาะสมมากขึ้นกว่านี้นะครับ ดังที่เราจะเห็นได้ ว่าในสมัยกรุงธนบุรีนั้นนะครับมิได้มีการก่อสร้าง หรือปลูกสร้างสิ่งใดๆที่แสดงให้เห็นถึงเป็นความ ที่แสดงให้เห็นถึงเป็นความ ที่แสดงให้เห็นถึง ความเป็นราชธานีอันยิ่งใหญ่นะครับ คงมีแต่การสร้างกำแพงและคูเมือง ขึ้นเพิ่มเติมนะครับตามมาตรการการป้องกันตนเองนะครับในสมัยนั้นนะครับก็ถึงจะสถาปนาราชธานีเสร็จแล้ว ก็ยังไม่ไว้ใจข้าศึกยังไม่ไว้ใจพม่านะครับซึ่งอาจจะมากลับมาโจมตีเราเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ก็ ซึ่งในสมัยนั้นก็หลักฐานการสร้างราชธานีก็ยังมีไม่มากนะครับ ก็นั่นนะครับตามที่บอกก็ยังมี พวกคูเมืองนะครับ พวกคูเมืองอะไรทำนองนี้นะครับ ครับ เมื่อสถาปนาราชธานี เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีการปราบดาภิเษกขึ้นนะครับ ปราบดาภิเษกก็คือการสถาปนาตัวเองเป็นพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์นะครับก็เรียกว่าการปราบดาภิเษกนะครับ ครับตามพงศาวดารฉบับต่างๆนะครับ ไม่ได้ระบุว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยได้ทรง ประกอบพิธีกรรม ได้ทรงประกอบพระราชพิธีกรรม พระบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณีนะครับ สันนิษฐานว่าอาจจะ เพราะสถานการณ์ในขณะนั้นยัง มีศึกพม่า ติดพันกันอยู่ต่อเนื่องนะครับ ทั้งยังต้องคอยระวังชุมนุม ทางเมืองอื่นๆที่ยังเข้มแข็งนะครับ ทั้งยังขาดพราหมณ์ผู้ ทำประกอบพิธี ส่วนเครื่องประกอบ ราช อิสริยยศนั้นต่างๆนั้นที่สูญหายจากภัยสงครามนะครับ และไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะ มาใช้ในการจัดพิธีนะครับ ดังนั้น พระราชพิธีบรม ราชาภิเษก เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงสิทธิธรรมโดยสมบูรณ์จึงมี เพียงการประกอบพระราชพิธีพอเป็นสังเขปนะครับ ซึ่งเป็นพิธีที่ปราบดาภิเษก ที่ไม่เต็มรูปแบบนะครับ ก็เนื่องมาจากว่า เครื่องอิสริยยศต่างๆ ก็ได้สูญหายในสงคราม ในสมัยอยุธยานะครับ ทรัพย์สมบัติ มันก็น้อยจัดพิธีเอกฤกษ์เต็มก็ไม่ได้ พราหมณ์ผู้ประกอบพิธีก็หาไม่ได้นะครับ แล้วก็ยังมีพม่า คอย ทั้งพม่าแล้วก็ชุมนุมเมืองต่างๆครับที่ยังเข้มแข็งคอยจ้องที่จะ แย่งราชสมบัติหรือแย่งดินแดน กันอยู่นะครับ ซึ่งนะครับ ก็เลยจัดพิธี พอเป็นสังเขปนะครับ พระนาม พระปรมาภิไธยที่ปรากฏในทำเนียบก็คือ พระสมเด็จพระบรมราชา สมเด็จพระบรม ราชาธิราชที่ 4นะครับ หรือที่เรียกกันสั้นๆ ทั่วไปว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองนะครับ ครับต่อไปครับก็มาดูการรวบรวมอาณาจักรของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกันในสมัยนั้นนะครับ ซึ่งการรวบรวมอาณาจักรเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระราชกรณียกิจที่มีความจำเป็น เร่งด่วนเฉพาะหน้าของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ก็คือการ กำจัดขจัดความขัดแย้งของคนไทยนะครับ และก็รวบรวมบ้านเมืองให้เป็น ให้กลับมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ซึ่งจะได้สามารถ ต้าน นะครับต้านการรุกรานจากข้าศึก ต้านการรุกรานของพม่าได้นะครับ ทั้งยังเป็นการแสดงพระบรมเดชานุภาพให้เป็นที่ยอมรับนับถือในฐานะเป็นพระมหากษัตริย์องค์ใหม่นะครับของสยามประเทศนะครับ การดำเนินงานแบ่งออกเป็น2ลักษณะนะครับในการ รวบรวมอาณาจักรของพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือ การปราบ นะครับการปราบปรามแล้วก็รวบรวมชุมนุมต่างๆนะครับหรือว่าซุ้มต่างๆที่มี กำลังพลในสมัยนั้นนะครับ ครับเมื่อ กรุงศรีอยุธยาใกล้ล่ม นะครับใกล้ล่มสลายบรรดาผู้นำชุมนุมต่างๆก็รู้ตัวนะครับก็ได้แยกตัวออกไปตั้ง ถิ่นฐานแยกตัวออกไปตั้งตัวเองเป็นอิสระนะครับ ซึ่งเจ้าชุมนุม ต่างๆนะครับก็ ในฐานะเป็นเจ้าชุมนุมก็ต้องปกป้องกลุ่มของตนเองแล้วก็เตรียมดำเนินการขยาย ฐานอำนาจของตนเองนะครับดังนั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ต้อง มีความจำเป็นเร่งด่วนแก้ไขปัญหานี้นะครับโดยการ ออกไปโจมตี กลุ่มที่ แข็งแกร่งที่สุด นะครับ ออกไปโจมตีกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดเลยในสมัยนั้นก็คือกลุ่มของ พระเจ้า นะครับ กลุ่มของชุมนุมของเจ้าพระยาพิษณุโลกนะครับ ในสมัยพ.ศ. 2311 นะครับ แต่ศึกครั้งนี้เนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จนะครับเพราะว่าเป็นการรบในพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับประกอบกับพระองค์เนี่ย ต้องพระแสงปืนนะครับหรือว่าโดนยิง จึงต้องถอยกลับ นะครับ เจ้าพระยาพิษณุโลกก็เลย รีบสถาปนาตนขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ดูได้เพียง7 วันนะครับก็เสียชีวิตลงนะครับ ก็ถือโอกาสนะครับก็ เห็นว่าพระเจ้าตากสินโดนยิงนะครับโดนพระแสงปืนก็ ถือโอกาส ว่าตัวเองนี่เก่งแล้วนะครับก็ได้สถาปนาตัวเองเป็นพระมหากษัตริย์เพียงได้เพียง7 วันนะครับ แต่ในประวัติศาสตร์ของไทยเนี่ยไม่ได้บันทึกว่าพระองค์เนี่ยเป็นกษัตริย์ในยุคไหนสมัยไหนนะครับ ก็ เป็นได้เพียง7 วันนะครับก็ได้เสียชีวิตลงนะครับ ชุมนุมพระเจ้าพิษณุโลกก็ได้อ่อนแอลงเป็น เป็นลำดับนะครับจน ชุมนุมเนี่ย ตกเป็นของพระเจ้าฝาง นะครับ ต่อไปครับ เป้าหมายต่อไปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็คือชุมนุมเจ้าพิมายนะครับซึ่งก็เป็นถือว่าเป็นชุมนุมใหญ่ในสมัยนั้นนะครับซึ่ง ก็ออกไปปราบ ในราวๆพ.ศ. 2500 2300นะครับ2312นะครับซึ่ง กองทัพ กรุงธนบุรีเนี่ยสามารถปราบชุมนุม พระเจ้าพิมายได้สำเร็จนะครับต่อมาก็มีกรมหมื่นเทพพิพิธนะครับก็ได้ถูกจับ โดยกรมหมื่นเทพพิพิธเนี่ยได้แสดงความกระด้างกระเดือง จึงถูกสำเร็จโทษนะครับส่วนผู้สนับสนุน ก็คือเจ้าเมืองพิมายนะครับ สามารถหลบหนีไปได้นะครับ ก็คือสนับสนุนให้ หมื่นเทพพิพิธเนี่ย แข่งข้อกับ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับแต่ว่าตัวเองเนี่ยหนีไปก่อนนะครับ ในปีเดียวกันนั้นนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ได้ยกกองทัพ นะครับทั้งทัพบกและก็ทัพเรือเนี่ยไปตีนะครับชุมนุม ก็คือ กลับจาก รวบรวมกำลังพลเนี่ยมาตีชุมนุม นครศรีธรรมราชของเรานะครับ ทั้งมาทั้งทางบกและก็ทางน้ำนะครับ ในที่สุดนะครับก็ ยึดชุมนุมนครศรีธรรมราชของเราได้สำเร็จนะครับแล้วก็โปรดเกล้า ให้นำตัว เจ้าเมืองนครของเราเนี่ยกลับมารับราชการที่กรุงธนบุรีนะครับและก็สถาปนา พระเจ้าหลานเธอ เจ้านาราสุริยวงศ์นะครับ เป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช พระองค์ใหม่ในฐานะประเทศราชของกรุงธนบุรีนะครับ นั่น ต่อมาครับพ.ศ. 2314นะครับ2314สมเด็จพระเจ้าตากสินก็ได้ ทรงนำกองทัพไปปราบกลุ่มสุดท้ายก็คือ กลุ่มชุมนุมของพระเจ้าฝางนะครับ ของพระเจ้าฝาง ไปปราบก็ได้สำเร็จนะครับ ไปปราบก็ได้สำเร็จเป็นผลให้อาณาจักร สยามเนี่ยกลับมาเป็นปึกแผ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากปราบชุมนุมนี้นะครับพระองค์ก็ได้จัดระเบียบการเมืองการปกครองนะครับควบคุมหัวเมืองฝ่ายเหนือ โดย มีการแต่งตั้งให้ผู้มีฝีมือนะครับไปเป็นเจ้าเมืองต่างๆนอกจากนี้เนี่ยก็ยังทรงจัดระเบียบชำระความบริสุทธิ์ของคณะสงฆ์ ในหัวเมืองฝ่ายเหนืออีกด้วยนะครับ ค ครับ ต่อไปครับมาดูการรวบรวมกำลังพลของพระเจ้าตากสินในสมัยนั้นว่าพระองค์มีวิธีการรวบรวมกำลังพลอย่างไรกันบ้างนะครับ ครับเมื่อ ถึงแม้ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยสามารถกอบกู้เอกราชได้แล้วนะครับรวบรวมดินแดนที่แตกแยกออกไปให้กลับคืนมาเป็นเหมือนเดิมได้ แล้วเนี่ยในสมัยอยุธยานั้นนะครับ ที่ ก็คือรวบรวมหัวเมืองต่างๆที่แตกไป ในช่วงปลายของอยุธยานะครับ รวบรวมกลับมาได้นะครับแต่อาณาจักรนี้เนี่ยก็ยัง ต้องเผชิญกับปัญหา ก็คือยังขาดแคลน ประชากรเนื่องจากประชากรส่วนใหญ่เนี่ยล้มตาย นะครับล้มตายไปจาก สงครามการสู้รบนะครับ เกิดความอดอยากนะครับ หรือว่าตกไปเป็นเชลยข้าศึก ถูกกวาดต้อนไปอยู่พม่าหมดนะครับที่เหลือก็หลบหนีไปอยู่ ไปหลบซ่อนตัวอยู่ตาม ป่าตามดงนะครับดังนั้น นะครับมาตรการเรียกเกณฑ์ระดมพลในสมัย พระเจ้าสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยก็เป็นแบบ เข้าเดือนออกเดือนนะครับ หรือว่าปีละ6 เดือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังพลในยามศึกและเป็นแรงงานปลูกข้าว ในยามว่างศึกนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนกำลังพลนะครับ เมื่อพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับเสด็จ เมื่อพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ทรงดำเนินนโยบาย ต่อ ชนหมู่น้อย เช่นเดียวกับ ในสมัยอยุธยาก็คืออนุญาตให้กลุ่มคนบุคคลเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาตั้งหลักแหล่งใน กรุงธนบุรีได้โดย สามารถปฏิบัติ กิจกรรม ทำพิธีตามลัทธิหรือศาสนาที่ตัวเองนับถือได้นะครับและได้รับ สิทธิต่างๆ จาก ทางการเช่นเดียวกัน แบบวิถี ไทยพุทธทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าคุณจะเชื่อศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู ก็อนุญาตให้มาอยู่ในเมืองกรุงธนบุรีหมดในสมัยนั้นนะครับก็ให้มีพระองค์ก็ทรงมีความเสมอภาคให้สิทธิเสรีเช่นเดียวกับคนที่นับถือพุทธศาสนานะครับ อย่างไรก็ตามครับการอยู่ร่วมกันของผู้คน หลากหลายเชื้อชาติในสมัยนี้เนี่ยก็คือการสืบทอด ความเป็นสังคมนานาชาติในสมัย อยุธยานั่นเองนะครับ เพราะว่าชุมชนหมู่น้อยในกรุงธนบุรีเนี่ยมีทั้ง ชาวจีนชาวแขกชาวบังกลาเทศนะครับแขกมาลายู พวกมอญ พวกลาวก็มีนะครับพวกจาม แล้วก็ พวกเขมรนะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นเชื้อสายของ คน กรุงเก่าทั้งสิ้นนะครับ กรุงเก่าก็คือกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะครับ ทีนี้การเสียกรุงศรีอยุธยานะครับ ก็เปรียบเสมือนการเสียบ้านเมืองนะครับ การเสียบ้านเสียเมืองของคนเหล่านี้เช่นกันนะครับ ทุกคนก็ได้ ให้ความร่วมมือนะครับ ให้ความร่วมมือร่วมแรงกับการอพยพผู้คนเข้ามา สร้างบ้านเมืองใหม่ ขึ้นในสมัยนั้นนะครับ ครับนักเรียนครับ ก็ได้จบลงนะครับในเรื่องของการสถาปนา การพัฒนาและก็การสถาปนากรุงศรีอยุธยานะครับ จนมาถึงการรวบรวมอาณาจักรนะครับ ครูก็พูดถึง ตั้งแต่เรื่องของการสถาปนา พระราชอำนาจนะครับ ในเรื่องของการกอบกู้เอกราช ในเรื่องของการสถาปนา ราชธานีนะครับ ในเรื่องของการปราบดาภิเษกนะครับ ในเรื่องของการรวบรวมอาณาจักรนะครับ ก็ได้ จบเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก็ จากแผนที่โทษนะครับ จากปฏิทินที่หรือว่าในตารางที่ครู ให้ไปนะครับ ก็จะเป็นการให้นักเรียนทำกิจกรรมหน้า 167 นะครับ ซึ่ง กิจกรรมในหน้า 167 เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ พูดมาแล้วทั้งนั้นนะครับ ตั้งแต่เรื่องของการกอบกู้เอกราช นะครับ การสถาปนาราชธานี การปราบดาภิเษก การรวบรวมอาณาจักรนะครับ การกอบกู้เอกราชของสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรที่สำคัญบ้างนะครับ ก็ได้พูดไปแล้วว่าแกท่านเนี่ยได้รวบรวมทหารยกกำลังพลรวบรวมกำลังพลไปปราบชุมนุมต่างๆ รวบรวม แผ่นดินให้ เป็นปึกแผ่นนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็รวบรวมกำลังพลไปตี ค่ายพม่าจนสำเร็จนะครับ ผลที่เกิดขึ้นเป็นไงครับ ผลที่เกิดขึ้นก็สามารถกอบกู้ เอกราช ของกรุงศรีอยุธยา คืนจากพม่าได้นะครับ ก็ มีอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนการสถาปนาราชธานีนะครับ ก็มีเหตุการณ์อะไรที่สำคัญก็ อย่างเช่น สามารถยึดกรุงศรีอยุธยาคืนได้จากพม่านะครับ แต่สภาพบ้านเมืองก็ยังเสียหายเกินกว่าบูรณะก็เลยเป็นไงครับ ไปหาทำเล ให้เหมาะสมเพื่อสร้าง เมืองใหม่นั่นก็คือไปได้ที่ป้อมปราการ ที่ กรุงธนบุรีใช่ไหมครับ ผลที่เกิดขึ้นเป็นไงครับ ผลที่เกิดขึ้นก็สามารถป้องกันบ้านเมือง ได้ดีในยามศึกสงคราม แล้วก็ ได้ทำเลใหม่นะครับ ที่มีความเหมาะสมสามารถติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติได้สะดวกนะครับ นั่นเป็นแนวตัวอย่างในการทำกิจกรรมในหน้า 167 นะครับ หรือแนวตัวอย่างใน การตอบคำถามของครูนะครับ ซึ่ง ก็เป็นแนวให้ไปครึ่งนึงแล้วนะครับ วันนี้ นะครับก็ สุดท้ายนี้นะครับ ครูก็ขอขอบคุณ ขอบใจนักเรียนนะครับที่อุตส่าห์ นั่งดูครูมานั่งฟังครูมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ครูก็ ขอลานักเรียนไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคาบหน้าก็ขอให้ส่งงานตรงเวลานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ